จะเกิดอะไรขึ้นถ่าหว่าพวกเราทุกคนเนี่ยมีรีโมทที่สามารถกดแบบควบคุมโลกควบคุมเวลาได้อะสวัสดีวัยรุ่นสีทัญญาทุกคนด้วยครับวันนี้ก็จะมา s p o i ์บอกสรุปหนังที่มีชื่อเรื่องว่าคลิก เปิดมาที่ฉากแรกเนี่ยหนังได้เล่าถึงพระเอกก่อนนะพระเอกของเราเนี่ยเป็นคนที่ชอบทํางานบ้างงานชิบหายเลยแล้วก็ทางานเป็นสถาปนิกนะซึ่งด้วยความที่พระเอกเนี่ยมันติดงานบ้างงานมากๆเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้ครอบครัวให้เมียให้ลูกตัวเองแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามเนี่ยด้วยความที่พระเอกบ้างงานทำให้พระเอกเนี่ยเป็นคนที่เก่งชิบหายเลยเป็นคนแบบสําคัญของบริษัทเลยถึงขั้นที่ว่าพระเอกเนี่ยหงุดหงิดวอยยด่าลูกค้าแต่ว่าเจ้านายเนี่ยก็ยังไม่กล้าต่อว่าพระเอกนะแล้วก็ตัดภาพมาทางเรื่องครอบครัวของพระเอกบ้างตอนนี้พระเอกเนี่ยยกไเเวา้ครด เบี้ยนัดลูกเบี้ยนัดเมียตลอดอะเพราะอยากทํางานอย่างเดียวเลยไนงะซึ่งพอทะเลาะกันเนะี่ยพระเอกก็มักจะบอกว่าที่พระเอกเนี่ยต้องทํางานหนักอย่างนี้ก็เพื่อให้ทุกคนเนะี่ยมีตังค์ใช้ไงจนกระทั่งวันหนึ่งเนะี่ยพระเอกเนะี่ยอยากไปซื้อรีโมทอนเนกประสงค์ก็คือเป็นรีโมทที่สามารถแบบกดควบคุมทุกอย่างในบ้านได้ไม่ต้องมากังวลว่าอันไหนรีโมททีวทีอันไหนรีโมทวิทยุอันไหนรีโมทแอร์อะไรเงี้ยรพเอกก็ไปที่ร้านค้าพเพื่อที่จะตามหาซื้อรีโมทต,ตัวนี้เพื่อความสะดวกสบายของเขาในการใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านแต่ห้าเนมว่ลย้าเยลแก็คี พระเอกก็เลยนอนตรงเฟอร์นิเจอร์ในห้างแม่งเลยนอนบนเตียงที่ขายอ่ะพอพระเอกนอนเล่นแล้วก็พลิกตัวเนี่ยปรากฏว่าพระเอกเนี่ยเห็นทางลับเป็นเหมือนทางลับของห้างอ่ะอาจจะเป็นห้องลับหรือว่าห้องพนักงานอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้พระเอกก็เดินเข้าไปแล้วก็เปิดประตูเข้าไปก็ได้พบกับชายแก่คนหนึ่งอยู่พระเอกเนี่ยก็คิดว่าชายคนนี้อาจจะเป็นพนักงานห้างอะไรเงี้ยพระเอกก็เลยถามหาว่าเออรีโมทอเนกประสงค์เนี่ยมันวางขายอยู่ตรงไหนแล้วสักพักชายแก่คนนั้นก็ได้ไปหยิบรีโมทอเนกประสงค์มาให้พระเอกละสรุปตอนนี้พระเอกเนี่ยได้รีโมทมาใช้ัมนน ใช่รีโมทธรรมดานะมันแม่งควบคุมได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยแบบลดเสียงหมาเห่าก็ได้หรือว่าก,กดปุ่มให้หมาเนี่ยเดินเร็วขึ้นไปถ่ายไปขี้ข้างนอกบ้านเร็วขึ้นอะไรเงี้ย <_ C 1> คือจะเร่งเวลาสิ่งของหรือว่าสัตว์หรือว่าคนก็ได้หรือว่าจะลดเสียงอะไรก็ได้หมดอ่ะ <_ C 1> แล้วหลังจากวันนั้นเนี่ยพระเอกก็เริ่มใช้งานในรีโมทนี่แหละอย่างเช่นพอพระเอกได้งานใหญ่ๆมาเนี่ยคือเป็นงานที่ว่าถ้าทาเสร็จเนี่ยพระเอกจะได้หุ้นส่วนบริษัทส่วนหนึ่งเลยพระเอกมันก็อยากจะทํางานนี้ต่อให้เสร็จจมมมมมมาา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 กกกกกๆแแต่่่่่่่ววววพพพพพออออลััับบบบ้้้นนนนนนเเเีีียปรรรระะะะดคคืททททขํง ก็เลยเริ่มใช้รีโมทเลยกดข้ามเวลาไปตอนที่พ่อแม่พระเอกรนะ่บทานข้าวเสร็จแล้วแล้วก็กลับไปแล้วคืออารมณ์เหมือนกดปุ่มสคลิปหนังอะข้ามไปดูตอนจบเลยอะไรเงี้ยเสร็จแล้วพระเอกก็เริ่มใช้รีโมทตัวน,นี้ต่อไปเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการแบบพอโดนเมียด่าเมียบนนะ่นเนี่ยก็กดปุ่มเพิ่มความเร็วให้มันรีบรบด่าให้จบจบไปหรือว่าเวลามีเซ็กกับเมียเนี่ยพระเอกก็ขี้เกียจทำก็รีบกดปุ่มเร่งความเร็วให้มันรีบๆเสร็จๆไปอีกหลังจากนั้นเนี่ยผลเสียแม่งก็เริ่มตามมาละผลเสียก็คืือออเเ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 เววววววลลาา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 าทททีีี่นะมม่่นะ่่่่่รรรรรรกกกดงงงคคมมม็็็นนนนนนนสสตติิิไปขข้้้จจแใะะหห นะกำลังเมืออยู่ไม่มีสติอยู่กับตัวพอพระเอกได้ไปถามชายแก่แล้วก็ได้รู้ว่านี่คือผลเสียของการแบบเร่งความเร็วบ่อยเกินไปนะเพะเอกก็เริ่มรู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวแล้วเพเอกไม่ก็เร่งเวลาไปตอนที่ตัวเองหายป่วยแล้วอีกซึ่งด้วยความที่ระเอกเนี่ยข้ามเวลามานานมากๆนะมันก็ทําให้งานของระเอกเนี่ยก็เสร็จแล้วด้วยเะเอกก็สบายใจชิบหายเลยกูไม่ชอบตัวเองตอนไหนขี้เกียจทํางานขี้เกียจอาบน้ำอะไรก็แค่กดข้ามเวลาไปตอนที่อาบเสร็จแล้วว่าทํางานจนเสร็จแล้วสบายใจเพเอกเริ่มใช้งานรีโมทในการเร่งเวลาข้ามเวลาลัวๆจนตัวเองเนี่กกาาารงงงนนนนนเลยยพถึวััทีี่่่คคุุบญป พระเอกก็ได้กดปุ่มแปลภาษาล้ทำให้พระเอกเนี่ยฟังภาษาญี่ปุ่นออกแล้วก็ดีลงานได้สําเร็จอีกแต่ว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยพระเอกเนี่ยก็ยังไม่ได้เป็นหุ้นส่วนของบริษัทนะต้องทํางานนี้งานสุดท้ายเนี่ยให้เสร็จก่อนตอนแรกพระเอกเนี่ยไม่อยากจะกดข้ามเวลาแล้วนะอยากจะทํางานนี้ให้สําเร็จด้วยตัวของพระเอกเองแต่ว่ามันก็ส่งผลให้การที่พระเอกทางานนานๆเนี่ยก็ทะเลาะกับลูกทะเลาะกับเมียสรุปพระเอกทนไม่ไหวอยากจะใช้รีโมทอีกแล้วข้ามไปตอนที่กูทํางานเสร็จแล้วแม่งเลยแต่ว่าแค่นั้นเนี่ยมันก็ยังไม่พอพระเอกเนี่ยก งเล่งเวลามา1ปีโคตรเยอะซึ่งชีวิตครอบครัวของพระเอกในตอนนี้ก็คือมีปัญหากับภรรยาชิบหายเลยเรียกได้ว่าช่วงเวลาที่พระเอกข้ามมานะ่ะตัวเองเนี่ยเอาแต่ทํางานไม่สนใจครอบครัวอะไรทั้งนั้นแล้วตอนนี้รีโมทแม่งก็เริ่มลวนละกดเล่งเวลาเองให้พระเอกซะงั้นเลยจนถึงตอนนี้ก็คือทะเลาะทั้งกับเมียรวมถึงลูกๆของพระเอกเนี่ยก็เริ่มไม่สนใจพระเอกแล้วด้วย และหมาของพระเอกเนะี่ยก็ตายไปแล้วด้วยแล้วครั้งนี้พอพระเอกจะมีเซ็กกาแฟเนะี่ยไอรีโมทแม่งก็ข้ามเวลาไปตอนที่พระเอกเนะี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วอีกพระเอกก็เลยไปติดต่อก,กับชายแก่ถามว่าไอรีโมทอ่นะมันเป็นอะไรไชายแก่ก็เลยบอกว่าที่มันเป็นแบบเนี้ยเพราะามึงเนะี่ยกดปุ่มแบบนี้บ่อยๆมันเลยจำไงว่าต้องกดตอนที่มีเซ็กตอนที่ทะเลาะอะไรเงี้ยคือรีโมทอ่นะมันจําว่าพระเอกเนะี่ยชอบข้ามเวลาในช่วงตอนไหนบ้างแล้วมันก็เลยข้ามหปพระเอกเลย ตอนนี้พระเอกเนี่ยก็เริ่มไม่พอใจรีโมทแล้วจะคืนรีโมทไอ้ชายแก่ก็ไม่รับคืนพอเครื่องรีโมททิ้งออกนอกบ้านนะรีโมทแม่งก็กลับมาที่เก่าอีกแล้ววันต่อมาพอพระเอกไปทํางานนะ่ะปรากฏว่าตอนนี้ซีอีโอของบริษัทเนี่ยเหมือนจะย้ายไปควบคุมดูแลบริหารที่อื่นและจะให้พระเอกเนะี่ยทำหน้าที่ตรงนี้แทนและซึ่งถ้าพระเอกบริหารดีๆหรือทํางานเก่งๆเงนะี่ยก็อาจจะเป็นหุ้นส่วนเป็นเจ้าของบริษัทได้เลยแต่ถ้าว่าในขณะที่พระเอกกำลังจะดีใจอย,อยู่ดีๆเนะี่ยไอ้รีโมทแม่งก็ทางานซะงนะั้นเลยข้าข นำซ้าชีวิตครอบครัวตอนนี้ก็คือลูกชายก็เอาแต่กินนอนกินนอนลูกสาวก็กลายเป็นเด็กสกอยสุดเฟี้ยวส่วนเมียพระเอกเนี่ยตอนนี้ก็มีผัวใหม่ไปลสะสภาพพระเ,เอกเนี่ยล้มหัวฟาดพื้นเนี่ยไอรีโมทแม่งก็ทํางานอีกวา้ามาตอนที่พระเอกเนี่ยหายแล้วซึ่งเวลามันก็ผ่านมานานมากๆแล้วนะตอนนี้เรียกได้ว่าตอนนี้ชีวิตของพระเอกเนี่ยประสบความสาเร็จความฝันทุยายเนะี่ยเป็นจริงหมดแล้วลูกชายของพระเอกเนี่ยตอนนี้ก็มีงานมีการเป็นเจ้าของบริษัทละแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยพ่อของพระเอกเนี่ยก็ได้ตายไปแล้วนะ <saben> สักคลิปมาเนี่ยชีวิตสําเร็จก็จริงแต่ว่าชีวิตครอบครัวเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นําซ้าพ่อตัวเองเนี่ยก็ตายไปแล้วอีกแล้วไอ้ชายแก่ที่ให้รีโมทกับพระเอกเนี่ยก็ได้ปรากฏต,ตัวขึ้นมาอีกแล้วสรุปแล้วไอ้ชายแก่คนนี้มนไม่ใช่นักวิทยาศาสตร,ร์หรือผู้คิดคนรีโมทนะแต่มันคือเทพแห่งความตายนั่นเองเมื่อพระเอกได้รู้แบบนั้นนะ่ะพระเอกก็มโมโหอย่างมากแล้วก็ทาอะไรไม่ได้นะ ก็เลยกดข้ามเวลามาอีกแม่งเลยแต่ทว่าตอนนี้พระเอก่ยข้ามเวลามาเยอะมากทําให้ตอนนี้ร่างกายพระเอก่ยแม่งอ่อนแอชิบหายแล,แล้วแล้วก็ล้มสลบไปกลางงานแต่งงานของลูกชายตัวเองส,งงสรุปก็คือตอนนี้พระเอก่ยป่วยหนักแถมการป่วยครั้งนี้ยังข้ามเวลาไปตอนที่หายแล้วไม่ได้พระเอกก็ฟื้นขึ้นมาตอนนี้ก็คือน,นอนอยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็มีลูกๆมาเยี่ยมพอลูกๆออกจากโรงพยาบาลไปแล้วเนี่ยพระเอกก็นึกอะไรขึ้นได้ก็พยายามวิ่งจะไปบอกลูกเรียกได้ว่าพระเอก่ยวิ่งออกมาจากโรงพยาบาลไม่สนใจชีวิตตัวเองแล้วแล้วพระเอก่ยอยากบอกลูกแค่ว่างานนะมััันสําาาคคคคญกกก็จรรรรริงงแแต่่่วววให้บบบเืออม แล้วพระเอกเนี่ยก็ได้สั่งเสียกับเมียด้วยว่าเออจริงๆผัวใหม่มึงเ่ะก็ดีเหมือน,นกันนะดูแลลูกๆกูได้ด้วยพระเอกเนี่ยวิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเพื่อบอกแค่นี้แหละแล้วก็ตายหาไปเลยไอ้สัตว์ก็เนื่องจากป่วยอยู่แล้วก็วิ่งออกมาจากเตียงแบบนั้นนะแต่ถ้าว่าพอพระเอกตายเนี่ยพระเอกฟื้นมาอีกทีเนี่ยก็คือตื่นขึ้นอยู่บนเตียงในห้างอะจำได้ใช่ไหมทำให้พระเอกเนี่ยดีใจมากๆเลยที่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นแค่ฝันไปพระเอกก็ไม่รอช้ารีบขับรถกลับบ้านไปบอกรักคนในครอบครัวทุกคนก็คือพระเอกเนี่ย นนะพระเอกก็ได้เหลือบไปเห็นรีโมทนะวางอยู่บนโต๊ะก็คือรีโมทข้ามเวลาอันนั้นนั่นแหละซึ่งก็มีจดหมายจากชายแก่นะวางอยู่ข้างๆด้วยนะไอ้ชายแกนะก็เขียนไว้ประมาณว่าแบบเออรีโมทนะเป็นสิ่งตอบแทนความดีของพระเอกแต่ว่าตอนนี้พระเอกก็ไม่สนใจรีโมทนี้นะแล้วก็โยนทิ้งไม่คิดจะใช้มันอีกแล้วด้วยสุดก็คือพระเอกนะได้ข้อคิดแล้วนั่นเองก็เป็นการจบไปแล้วก,การสปอยบล็อสรุปหนังที่มีชื่อเรื่องว่าคลิกรีโมทลักข้ามเวลาแนละหนังเรื่องนี้นะทำคะแนน IMDB ได้ไป6.4เต็ม10คะแนนสำหรับวันนีน้ก็แแค่นี้หละ